ข่าว dark ๆมันช่างเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวก็ติดเพิ่ม เดี๋ยวก็ตายเพิ่ม ฟังสื่อต่างๆจนเครียดอึนไปหมดละ นี่เรากำลังกลับไปอยู่ในช่วงยุคโรคระบาดในยุคกลางใช่ไหมเนี่ย รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ แอดก็จะมาชวนเพื่อนๆเนี่ยมาเบาสมองกับเรื่องราวดีๆงามๆ มองโลกในมุมมองที่แตกต่างกัน มาดูกันซิว่าในช่วงเวลาที่เกิดเรื่องโรคร้ายนี้เนี่ย มันจะนำมาซึ่งอะไรดีๆบ้าง เมื่อพร้อมกันแล้วนะฮะ เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องแรกนะฮะ ถือโอกาสในการเผยแพร่วัฒนธรรมซะเลย เมื่อการทักทายด้วยการจับมือการแตะต้องถูกตัวแบบชาวตะวันตกเนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการติดไวรัสได้นะครับ หลายๆประเทศทางตะวันตกเนี่ยเขาก็เริ่มมีการคิดค้นการทักทายรูปแบบใหม่ขึ้นมา เช่นโบกมือทักทายยิ้มให้กันชนศอกเตะเท้ากัน ในฝรั่งเศสเนี่ยก็ยังมีการรณรงค์ให้แบบมองตาหากันด้วย คือเป็นประกัดเลย หรือจะเป็นการหยิบยืมวิธีการทักทายจากชาติอื่นๆมา อย่างเช่นในประเทศอังกฤษนะที่มีคนไทยอยู่เยอะเนี่ยเขาก็ได้มีไอเดียน่ารักขึ้นมาในการป้องกันการเผยแพร่ของไวรัสชนิดนี้ ตัวอย่างนะครับมาจากโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่เขาให้วัยรุ่นรุ่นพี่ที่เป็นชาวไทยเนี่ยมาสอนน้องๆโดยการทักทายด้วยการไหว้ ก็นับว่าเป็นหนึ่งในโอกาสดีๆที่เราจะได้เผยแพร่วัฒนธรรมนะฮะ นอกจากนั้นก็จะมีวัฒนธรรมเอเชียอย่างอื่นๆ เช่นโค้งคำนับผงกหัว แต่หนึ่งในการทักทายที่แอดคิดว่าไม่น่าจะเป็นที่นิยมเลยนะฮะ ก็คือการทักทายแบบชนเผ่าในแอฟริกา จำไม่ได้แล้วว่าเผ่าไหนที่แบบเวลาเขาทักทายกันจะถุยน้ำลายใส่มือแล้วก็ shake hand หรือว่าถุยใส่หัวบ้างใส่ตามส่วนต่างๆของร่างกายบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ตามแต่ละท้องถิ่นนะฮะ คือการทักทายแบบนี้เนี่ยปกติไม่มีโรคก็ไม่อยากจะทักทายแล้ว ยิ่งในช่วงที่มีโรคนี่ถ้าใครมาทักทายแบบนี้มันก็ต้องมีการโดนต่อยกันบ้างแหละ เรื่องต่อมาฮะ โลกได้รับการชำระ ในช่วงที่หลายๆประเทศมีนโยบายให้ social distance หรือว่าลดปะการพบผู้คนให้น้อยลงนะฮะ บางประเทศเนี่ยก็ถึงกับปิดเมืองปิดประเทศไปเลยไปไหนไม่ได้ และในบรรดาสิ่งที่ทำมาทั้งหมดนะฮะ มันก็ส่งผลดีต่อโลกมนุษย์นะ เช่นตอนนี้ที่แอดกำลังเปิดดูแอปต่างๆทั่วโลกนะฮะ จะพบว่าสภาพอากาศในเมืองใหญ่ต่างๆทั่วโลกเนี่ยบางที่ก็สะอาดเยี่ยงชนบทเลยทีเดียว หรือว่าอย่างเวนิสนะที่ทั้งปีทั้งชาติเนี่ยน้ำจะดำเมี่ยมเยี่ยงคลองแสนแสบเลย แต่ตอนนี้คือใสเห็นก้นคลองจนกระทั่งเหล่าหงส์เนี่ยยังอยากจะเอาดากไปแช่น้ำหรือว่าไม่ต้องอะไรไกลมากฮะถนนหน้าบ้านแอดเนี่ยเชื่อไหมมันมีเป็ดเนี่ยมาเดินอยู่หน้าบ้านแบบไม่กลัวคนเลยทีเดียว My God จะชิลเกินไปไหม แต่ไอ้พวกสัตว์ต่างๆที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่เล็กๆนะฮะ คือเมื่อสองวันก่อนเนี่ยเจอกระจวกวิ่งตัดหน้ามาแบบแทบหัวใจวาย ปีเตอร์ข้านึกว่าเจ้าจะไม่มาที่อิตาลีเสียอีก เรื่องต่อมาฮะ ความสร้างสรรค์ของคนที่เกิดขึ้นกับเครื่องมือใหม่ๆที่ถูกคิดค้นขึ้นมา ในสถานการณ์ที่โควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในตอนนี้นะฮะ ก็มีคนหลายๆกลุ่มเลยที่ยังคงไม่เข้าใจความร้ายแรงของไวรัสชนิดนี้ บางคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าไวรัสชนิดนี้เนี่ยมันมีจริง หรือเขาคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ไข้หวัดธรรมดาเท่านั้น ดังนั้นนะครับหลายๆประเทศเนี่ยก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาในการที่จะให้ความรู้แก่คนเหล่านั้น อย่างเช่นกลุ่มนักธุรกิจชาวรัสเซียนะครับเขาก็ได้ดัดแปลงหุ่นยนต์มาให้บริการอัตโนมัติที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าไวรัสตัวนี้ภายใต้ชื่อว่า Promobot หรือ Promobot นะฮะ โดยมันจะเป็นหุ่นยนต์ที่มีความสูงราวๆห้าฟุตหรือว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะมันก็จะทำหน้าที่แทนเจ้าหน้าที่คือเดินเที่ยวไปเที่ยวมาในเมืองไปให้ความรู้แก่คนที่สนใจจากหน้าจอของมันนะที่ถูกติดตั้งอยู่ตรงอกเนี่ยก็จะเป็น iPad ที่คนเนี่ยก็จะสามารถมาถามคำถามข้อมูลอะไรง่ายๆกับมันได้แล้วหุ่นยนต์เนี่ยก็จะอธิบายอย่างเช่นอาการของโรคเป็นอย่างไรเราควรจะป้องกันอย่างไรเรามีวิธีการรักษาแล้วก็คลายกังวลอย่างไรแต่เดี๋ยวนะ หน้าจอเองเป็น iPad แล้วถ้าเกิดคนที่ไปแตะมันแล้วมือมีเชื้อโรคอยู่คิดสภาพ เจ้าหุ่นยนต์โควิดมันสามารถติดต่อกันได้ทางไหนสามารถติดต่อกันได้ทางการสัมผัสไวรัสมันอาจจะอยู่บนบริเวณพื้นผิวสัมผัสต่างๆเช่นหน้าจอมือถือหน้าจอแท็บเล็ต ไอคนที่ได้ยินนี่ก็สนุกสนานกันเลยแล้วไอที่ข้าแตะ iPad เจ้าไปเมื่อกี้นี่มันติดหรือยังวะ นอกจากนั้นนะฮะแอดก็ยังเห็นนวัตกรรมใหม่ๆที่อาจจะมาเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกเราก็ได้ก็คือการคิดค้นอันน่ารักอย่างเช่นของคนเวียดนามมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะเนื่องจากตอนแรกๆที่เขามีการแพร่ของโรคระบาดนี้เข้ามานะฮะ เวียดนามเนี่ยก็นับว่าเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับจีน ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีความกลัวพี่จีนเป็นพิเศษ แต่ว่าถ้าหากคนเราสามารถควบคุมความกลัวได้อย่างดีนะฮะความกลัวก็สามารถผลักดันให้เกิดอะไรดีๆขึ้นมาได้เหมือนกัน นักวิจัยจากมหาลัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของเขานะฮะก็ได้ร่วมมือกับสถาบันทางอนามัยอะไรของเขาเนี่ยแหละคิดค้นตู้ฆ่าเชื้อโรคขึ้นมาซึ่งเขาบอกว่าตู้นี้เนี่ยมันจะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยตู้ดังกล่าวนี้นะฮะคนเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปอยู่ข้างในนี้ได้พอเข้าไปในตู้ตู้ก็จะพ่นน้ำยงน้ำยาสเปรย์ออกมาเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคที่ติดอยู่ตามตัวไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือไอเทมต่างๆแล้วมันยังฆ่าได้มากถึงไวรัสที่เข้าไปอยู่ในโพรงจมูกหรือว่าลำคอเราอีกด้วยนะ โดยน้ำยาฆ่าเชื้อนะฮะเขาบอกว่ามันเป็นน้ำยาเกลือไอออน ซึ่งก็จะไม่ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยรู้สึกการหายใจที่ติดขัดอึดอัดอีกด้วย ข้างบนตู้ดังกล่าวนะครับก็จะมีไฟสถานะบอกอยู่ถ้าเป็นไฟสีแดงเนี่ยตู้ก็จะบอกว่ากำลังดำเนินการฆ่าเชื้อโรคอยู่แต่ถ้าเป็นไฟสีเขียวนะครับก็คือตู้นั้นเนี่ยปลอดเชื้อโรคแล้ว พอคิดค้นเสร็จนะครับทางรัฐบาลเนี่ยเขาเอาตู้ไปติดไว้ตามพื้นที่สาธารณะต่างๆเพื่อให้บริการแก่ผู้คนอย่างเช่นโรงเรียนเอ่ยโรงพยาบาลเอ่ย โดยเขาบอกว่ามันจะสามารถรับรองผู้ใช้ได้ถึง หนึ่งพัน คนต่อวันเลยทีเดียวนะฮะก็นับว่าเป็นความคิดที่สุดยอดไปเลยนะฮะทำไมประเทศบางประเทศไม่คิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาบ้างหมายถึงอิตาลีนะฮะ แต่นี่ก็ไม่อยากจะคิดถ้าอีกหน่อยโรคระบาดมันกลายเป็นเรื่องปกติขึ้นมาเวลาจะเดินทางไปสนามบินนี่ไม่ต้องตรวจกันกระจายเลยเหรอ ปัจจุบันนี้แค่ตรวจอาวุธก็รู้สึกเหมือนกับโดนปล้นหมดตัวแล้วนะ อันดับต่อมาฮะ Fake News ฮาฮา ในช่วงวิกฤตที่เราควรจะช่วยเหลือกันแบบนี้นะฮะก็ยังไม่วายมีพวกคนชอบเล่นพิเรนให้เราตื่นตระหนกกันอีกมากมาย ส่งข่าวปงข่าวปลอมบอกว่าเชื้อโรคมันแพร่ทางโน้นทางนี้กันได้มั่งแหละกลายพันธุ์ไปจนเรียกว่าแหมนี่กำลังอยู่ในโลกของ Resident Evil อยู่หรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้าหากเราตั้งสติดีๆนะครับเราก็จะสามารถอ่านข่าวพวกนี้เนี่ยให้กลายเป็นเรื่องฮาได้เลย อย่างเช่นไอ้พวกข่าวที่บอกว่าไวรัสนี้นะมันสามารถหายได้โดยการทำพิธีทางศาสนาไปสวดมนต์เอ่ยไปพรมน้ำมนต์เอ่ยซึ่งแบบนี่เรายังอยู่ยุคกลางกันอยู่แล้วเนี่ยคือถ้าแห่ไปสวดมนต์นี่มันก็เท่ากับไปแพร่โรคเลยนะโอเคไม่พูดเรื่องศาสนามันบอบบางเอาเป็นว่ามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่า ในช่วงหนึ่งนะฮะมันก็จะมีข่าวดังอยู่ข่าวหนึ่งเลยที่เกี่ยวกับเบียร์ชนิดหนึ่งคือเจ้าโควิด สิบเก้า นะครับมันเป็นไวรัสที่อยู่ในตระกูลโคโรนาไวรัส ซึ่งไอ้เจ้าชื่อโคโรนาเนี่ยนะฮะมันก็ดันไปพ้องกับชื่อของเบียร์ยี่ห้อหนึ่งที่หลายๆคนคงจะคุ้นชื่อกันนะไม่สิคนติดตามช่องแอร์นี่เป็นเด็กดีทุกคนเอาเป็นว่ามันมีเบียร์ยี่ห้อหนึ่งนะฮะชื่อว่าโคโรนาพอดีเลย ดังนั้นนะครับมันก็เลยเกิดกระแสเง่าๆของผู้คนที่ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรคิดกันนะฮะ ก็ผู้คนเนี่ยก็เทเบียร์โคโรนาทิ้งกันละนาวเลยเพราะกังวลว่าเบียร์นี้เนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับไวรัสโคโรนา ด้วยความบ้าบอคอหอยพวกนี้นี่เองนะฮะพวกผู้ผลิตเบียร์โคโรนาเนี่ยเขาก็เลยได้ยื่นข้อเสนอเพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อจากไวรัสโคโรนาให้เป็นไวรัสบัตไลท์ซึ่งเป็นเบียร์ยี่ห้อหนึ่งนะฮะเอาเป็นว่าแบบโบยความผิดให้เบียร์ยี่ห้อหนึ่งไปก็แล้วกัน โดยข่าวนะฮะได้บอกว่าเจ้าเบียร์โคโรนาเนี่ยยอมจ่ายเงินถึงสิบห้าล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณสี่ร้อยหกสิบเจ็ดล้านบาทไทยเลยนะฮะแต่นี่ก็เป็นแค่ข่าวเล่นๆนะฮะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะไอความเข้าใจผิดของผู้บริโภคจำนวนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะนำผลร้ายมาเสมอไปนะฮะ เพราะไอ้เจ้าไวรัสนี้นะก็เลยทำให้คนเนี่ยรู้จักกับเบียร์แบรนด์นี้มากขึ้นไปอีกกลายเป็นการทำโฆษณาให้เบียร์ซะอย่างนั้น และอันดับสุดท้ายทำให้ผู้คนแหนมแหลมขึ้น ในช่วงวิกฤตไวรัสตัวร้ายโควิด สิบเก้า นะฮะหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นประเทศอิตาลีที่เขาเองเนี่ยก็สามารถเอาชนะประเทศจีนได้แล้วนะจากยอดผู้ตายที่แบบสูงติดอันดับของโลกเลยซึ่งตอนที่แอดทำคลิปอยู่นี่ก็เหยียบหมื่นไปเรียบร้อยละมันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจไหมเนี่ย แต่ไอ้ความชิบหายเนี่ยนะฮะมันก็ยังมีเรื่องที่ทำให้ชาวอิตาลีเนี่ยได้ฟินมีรอยยิ้มติดหน้ากันอยู่นะฮะ เมื่อเว็บหนังผู้ใหญ่ชื่อก้องโลกรายหนึ่งเนี่ยเขาได้บริจาครายได้ของพวกเขาเพื่อที่จะสนับสนุนในการช่วยเหลือความโชคร้ายของชาวอิตาลีในด้านการแพทย์หรือว่าอะไรก็ตามนะฮะแต่นั่นก็คงไม่ได้ทำให้ชาวอิตาลีเนี่ยฟินทั่วหน้าเท่ากับการเปิดเว็บไซต์ของเขาให้ชาวอิตาเลียนเนี่ยได้เข้าถึงเว็บไซต์แบบพรีเมียมแบบฟรีๆโดยในทางเว็บนะครับมีข้อความว่าสู้ๆชาวอิตาเลียนทุกคนเราขอมอบสิทธิให้พวกท่านเนี่ยเข้าถึงเว็บไซต์ของพวกเราได้ฟรีตลอดทั้งเดือนพวกเรารักพวกคุณ แล้วชาวอิตาเลียนชาติขี้เล่นชาตินี้นะฮะเขาก็ได้มีเป็นไวรัลตอบกลับไปว่าขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือเราจะสนับสนุนคุณแล้วก็เป็นลูกค้าของคุณตลอดไปชวนกันมาเหลาแหนมกันเถอะ ก็แม่หมดช่วงไวรัสนี้ไปชาวอิตาเลียนนี่คงเดินกันแบบกล้ามขึ้นกันเลยทีเดียวและด้วยความที่ว่าผลตอบรับมันดีซะมากขนาดนี้นะฮะล่าสุดนะครับทางเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ยเขาก็ได้จัดแคมเปญขึ้นมามีชื่อว่า Stay Home คือจะเป็นแคมเปญที่รณรงค์เชิญชวนให้ผู้คนอยู่บ้านเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการลดจำนวนการติดเชื้อเชื้อโรคโควิดนี้ โดยทางเว็บไซต์น่าจะเปิดข้อมูลทุกอย่างเลยแบบที่จะต้องเสียตังค์ดูอะไรเนี่ยให้ดูได้แบบฟรีเลยแต่แน่นอนนะฮะว่าเขาก็จะจำกัดอายุคนที่ดูเนี่ยว่าต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ ซึ่ง ตามหลักปฏิบัติแล้วเนาะมันก็รู้ๆกันอยู่ ก็นับว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะสร้างฐานลูกค้าได้แบบทั่วโลกทีเดียวถ้าสังเกตดูจากกราฟนะฮะจะเห็นว่าระยะเวลาการกักตัวเนี่ยมีผู้ที่ได้เข้าไปใช้บริการเว็บนี้เนี่ยมากขึ้นแบบสูงพุ่งปรี๊ดเลยแล้วพอไปดูที่เขาเปรียบเทียบนะฮะว่ามีประเทศไหนเนี่ยใช้บริการเยอะสุดในช่วงที่ผ่านมาก็แหมมีกราฟหนึ่งที่แอดตกใจมากก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของปลอมหรือของจริงไอ้ประเทศที่มันอยู่อันดับบนสุดเนี่ยไม่ใช่อิตาลีแต่เป็นสยามแลนด์แดนหรรษานี่เอง คนประเทศนี้เขาชอบการบันเทิงกันนะฮะ แหมเรียกว่าจบวิกฤตนี้กันไปทีนี่แหนมแหลมกันทั่วหน้าเลยเพื่อนๆล่ะครับมีวิธีการอะไรของตัวเองที่ทำให้ช่วงวิกฤตนี้เนี่ยกลับมาสดใสได้อีกรอบ ก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้ที่ด้านล่างนะครับผมหรือหากว่ามีใครประสบกับความเศร้าอยู่นะฮะก็สามารถแชร์คลิปนี้ให้พวกเขาฟังได้นะฮะแอดก็จะดีใจมากที่มีโอกาสได้มอบรอยยิ้มให้กับใบหน้าของพวกเขานะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย